ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใจดีสุผู้สุคนนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ ของเสาร์วันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกหกพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ชมบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าๆของบ้านเฮาพี่น้อง เห็นบรรยากาศแล้วพี่น้อง อยู่ทางไกล ทางต่างประเทศ ทางกรุงเทพกรุงไทยทางปักใต้ปักตำทางเมืองหลอกเมืองลาว คิดฮอด เมืองไทยเฮาบ่พี่น้องคิดฮอดอีสานบ้านเฮาบ่พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ สดๆครับผม ได้ลำเลียง มาฝากพี่ตอดน้องตอนนี้ฝนกำลังตกลงเม็ด น้อยๆพี่น้อง ก็บ่ใหญ่ อ่าฝนฟ้าอากาศในครึ้มนะครับกำลังตกครับผม แต่พ่อใจดี ก็ได้นำ ภาพสดๆเย็นๆอากาศดีๆมาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศทางเมืองสกลนะครับเนาะ นี่ครับผม ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางของพ่อใจดี มีแนวทาง มาฝากพี่ตอนน้องบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง ฟันธงเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้อง เป็นของขวัญปีใหม่ นะครับนะเป็นของขวัญปีใหม่ ปีใหม่ไทยสงกรานต์บ้านเฮาครับผมฟันหางเดียวตัวเดียวพี่น้อง ฟันหางเดียวตัวเดียวให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้แย่งไปพร้อมๆกันครับผม เป็นของขวัญปีใหม่เด้อเป็นหวยซองซองละหนึ่งแสนพี่น้อง ซองละหนึ่งแสนเอาไปฝากพี่ตอนน้องเลยครับ คิดว่าสิบ่ผิดหวังพี่น้องสิได้เฮนำกันบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง คิดว่านะ พ่อใจดีหาแนวทางที่ดีๆแหละครับมาฝากพี่ตอนน้องอันนี้เป็นซองพิเศษซองละหนึ่งแสนบาทเอามาฝากพี่ตอนน้อง ตอนนี้ฝนกำลังตกพ่อใจดีกำลัง เบิ่งฝนฟ้าอากาศอยู่พี่น้องไปกับบ่ได้เด้ ต้องยืนท่าอยู่ตรงนี้ออกมานอกบ้านพี่น้อง เข้าบ้านบ่ได้ตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านเฮาพี่น้อง เด้อผู้อยู่กรุงเทพ นี่แหละครับเบิ่งแหน่ผู้อยู่ทางไกลบ่ได้มาบ้านจักเทื่ออยากมาบ้านมาซองเฮา บรรยากาศบ้านนอกเฮานี่แหละครับผม เบิ่งแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดี พอจะมีกำลังแรงใจ ไปหาแนวทางฝากพี่ตอนน้องได้ครับเด้อ นี่แหละครับนี่เสียงฝนได้ยินบ่ นี่แหละครับเสียงฟ้าเสียงฝน ฝนเดือนสี่เดือนห้าบ้านเฮาห้ำบักมี่บักม่วงพี่น้อง นี่นะครับ อ่าเห็นบ่ฝนตกพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆพี่น้อยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นั่นล่ะครับคือบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง สงกรานต์ก็สิได้ม่วนกันเลยพี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ ไปพร้อมๆกันครับผมงวดวันที่สิบหกก็ถือไปพร้อมๆกันอีกพี่น้อง ถือทั้งไปถือทั้งมาถือทั้งมาถือทั้งไปพ่อใจดี สิเอามานำเสนอให้พี่น้องถือคือเก่าพี่น้อง นะครับน่าสิ่งใดดีพ่อใจดีสินำมาเสนอให้พี่น้อง ทั้งหมดเลยครับนี่แหละครับฝนตกเห็นบ่ครับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศฝนตกเลยพี่น้อง นี่ครับได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงฝนบ่ บ้านเฮาอยากมาบ้านบ่ขึ้นฮอดบ้านบ่ ขั้นขึ้นฮอดบ้าน ก็ให้พี่ให้น้อง เบิ่งช่องพ่อใจดีเด้อครับเด้อ แล้วก็สิมีความสุขไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ นะครับนะเสียงฟ้าเสียงฝนพี่น้องก็ได้ยินแล้วเนาะ คันได้ยินแล้วก็สิขึ้นฮอดบ้านอยู่ได้เบิ่งทรงเนี่ย ผมว่า น่าเห็นว่าได้ยินเสียงฟ้าเสียงฝนแล้วบัดนี้ ครับผม เอาจักหน่อยจะเข้าไป หาแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่ง ความรวยความเฮความเฮงความปังปังให้พี่น้องครับผมเดี๋ยวพ่อใจดีสิพาเข้าไป ในบ้านแล้วบัดนี้ฝนกำลังตกแห้งเริ่มลงมาแห้งแห้งแห้งแล้วบัดพี่น้องเอ้ย สิได้ฟ้าวเข้าไปทางในแล้วบัดนี้ นะครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวดีๆฝากพี่ตอนน้องบอกพี่น้องจัดหนักไปเลยครับงวดนี้ตัวเดียวหางเดียวบนล่างครับผม นะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องไปพร้อมกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับผม เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะเลขซองละแสนของพ่อใจดีเนาะครับเนาะ ให้ พี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง เลขฟันตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง แขนแขนเลยพี่น้องเป็นของขวัญปีใหม่ สงกรานต์บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่สองชุดสองคู่พี่น้องซองละแสนพอดีพี่น้อง ไปสู่มาซองละแสนพอดีนี่ บ่แม่นธรรมดาใจบ่กล้าบ่ได้ขี่สร้างง่าคือเพิ่นว่าเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง ไปเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องว่ามีโตหยัง มีโตหยังแน่บนโตหยังแน่ล่างโตหยังแน่พี่น้อง นี่แหละครับความระทึกใจ ของพี่ของน้องเฮาครับผมเอา เลขบนเนาะครับเนาะ เลขบนสิเป็น หกเก้าพี่น้อง เลขบนนี่เป็นหกเก้าพี่น้อง ให้พี่น้องมั่นใจ มักกะจัดขัดกะพันพี่น้อง ถือหูถือตาถือใจจังค่อยจัดจังค่อยลงทุนพี่น้อง ถ้าบ่ถูกอกถูกใจกะ ผ่านไปพี่น้องบ่ว่ากัน อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะเป็นแค่แนวทาง เพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้อง นะพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องผู้ใดมักกะจัดไปเลยพี่น้องนี่แหละของขวัญปีใหม่จากพ่อใจดี เนาะ ตามต่อพี่น้อง เลขล่างนะพี่น้องเนาะเลขล่าง ฟันที่สิบเก้าเม็ดเดียวหางเดียวพี่น้อง ฟันที่สิบเก้าหางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง นี่แหละครับเลขซองซองละแสน พ่อใจดี ได้ไปสู่มาเพื่อ ฝากเป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี ของพ่อใจดีสุผู้สุคนครับผม นี่แหละครับ เลขซอง มั่นคงมั่นใจพี่น้อง เก่งเลขเขาเจ้าเก่งอยู่ชุดนี่เก่งอยู่ครับพี่น้องแต่ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องบ่ว่ากันเลขมีเขามีหลุดพี่น้องมั่นใจพ่อใจดีเชื่อใจพ่อใจดี จังค่อยจัดพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อใจบ่ไว้ใจกะผ่านบ่เป็นหยังพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องนี่แหละครับของขวัญปีใหม่ สำหรับ พ่อใจดีฝากพี่ตอนน้องครับผม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยถือหวยไป พร้อมๆกันพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดี มีไส้ร่ำรวยเงินไหล น่องท่องไหลมา ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ความจนเฮาอย่าเอามา ความบ่ดีก็อย่าเอามา สิ่งที่บ่ดีก็อย่าเอามา ต่อไปนี้ ปีใหม่ไทยเฮานี่ ให้มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดดีๆดีที่สุด เอาเข้ามาอยู่เฮือนอยู่ซ่านมาอยู่บ้านอยู่ซองอยู่กับพี่กับน้อง อยู่ในตนในโตกับพี่กับน้อง ให้มีแต่สิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่าง เงินคำกำแก้ว เงินไหลนองทองไหลมา ให้มาอยู่กับพี่กับน้องของ เอฟ ซี พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สำหรับปีใหม่ปีนี้ครับผม สู่ผู้สู่คน ให้มีแต่ความสุขพี่น้อง สาธุเนาะพี่น้องเนาะโชคดีมีไส้ไปพร้อมกันนะครับเด้องวดวันที่หนึ่ง เมษาสองห้า หกหกพี่น้อง เลขพ่อใจดีเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องหกเก้าบนหนึ่งเจ็ดล่างครับผมฟันธงครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดี ก็มีฝากพี่ตอนน้อง ซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันไหม ครับผม สวัสดีครับ